เอาละค่ะ เรากลับมาตอบคำถามนะคะสำหรับคำถามหลายๆท่านที่ฝากไว้ ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ยังสามารถโทรศัพท์มาฝากคำถามได้ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะ รีบโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เราไปกันที่คำถามก่อนอาจารย์นะคะคุณมานะฝากถามมาบอกว่า
ครับ
ไปกว้านออกมาแล้ว แสดงว่าน่าจะเป็นต่อมลูกหมากโต
ครับ
นะคะ ถามว่าไปกว้านออกมาแล้วแต่ยังมีปัญหาปัสสาวะบ่อยจะทำยังไงดี จริงๆแล้วกว้านออกมาแล้วมันมันไม่ควรมีหรือเปล่า
คำว่ากวาน คำว่ากว้านเนี่ยนะ เพราะที่ผมทราบมาก็คือส่วนมากจะมาไปทำไปทาง
ค่ะ
ทางเดินปัสสาวะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือการทำเข้าไปที่ทางเดินปัสสาวะเนี่ยข้อดีก็คือการผ่าตัดน้อยลงเล็กลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ข้อเสียก็คือ การผ่าตัดอย่างนั้นก็ไม่ไม่ได้เต็มที่นะครับ ก็คือออกมาได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
คือไม่เหมือนกับไอ้ที่เราเปิดเปิดแผลกว้างออกมานะครับ
ค่ะ
พอเปิดแผลกว้างปั๊บมันก็จะตัดออกมาได้เยอะกว่า
ค่ะ
นะฮะ ทีนี้ถ้ากว้านออกมาอาจจะเป็นแค่บางส่วนนะฮะ
อืม
การที่มี กว้านออกมาแล้วยังมีปัสสาวะ
อืม
เยอะ
ค่ะ
อยู่นะฮะ การปัสสาวะมีปัญหาอยู่ มีเกิดจากสองสาเหตุ หนึ่งก็คือ
ค่ะ
ถ้ากว้านหลังจากกว้านใหม่ๆยังอักเสบอยู่
ค่ะ
อันนี้มีแน่นอน
มันต้องมีอยู่แล้วล่ะผลข้างเคียงของการผ่าตัดในระยะแรก
มีอยู่แน่นอน ใช่ แต่ว่าถ้าหากว่าไปสักระยะหนึ่งแล้วยังเป็นอยู่แสดงว่ามันยังใหญ่พอสมควร
ๆค่ะ
ยังเบียดอยู่
มันยังออกไม่หมด
ยังออกไม่หมด นะฮะ
อาจารย์กำลังจะบอกถ้าออกไม่หมดอย่างนั้นก็ต้องมีโอกาสกลับไปกว้านอีก
ก็โอกาสมีมีครับ
แล้ว แล้ว แล้วคุณมานะทำยังไงฮะ
ก็ต้องไปคุยกับหมอ คนที่ทำให้
ว่า เอ่อ ปกติแล้วผลข้างเคียงที่เกิดจากการคว้านที่อาจารย์บอกว่าในช่วงแรกๆของการคว้านแผลมันมีอาการอักเสบ เพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการอักเสบโอกาสที่มันจะปัสสาวะบ่อยมันเป็นเรื่องปกติ
ใช่
ถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่
มันควรจะต้องดูอย่างเงี้ยไปอีกสักหลังผ่าตัดสักนานแค่ไหน
เอ่อแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เราถึงจะมองว่า
ผมคิดว่าถ้าอย่างนั้นต้องไป
อ๋อเหรอ ค่ะ
ให้หมอดีกว่า
อืม
นะฮะ หมอท่านที่ทำให้เรา
หมอที่ท่านทำให้เราอะนะฮะ
นะฮะเขาจะมีกล้องส่องเข้าไปว่าอักเสบอยู่ไหม หรือว่าทำยังไงไหมนะฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ง่ายนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้มีการพ่นยาทาง
ค่ะ
ส่องเสร็จแล้วก็พ่นยาให้เลย
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงคุณมานะลองกลับไปถามคุณหมอที่ทำการรักษาเรา
นะฮะ ครับ
นะคะว่าอาการที่เกิดขึ้นมัน มันเกิดจากอะไรกันแน่ถูกไหมคะอาจารย์นะคะ
เกิดจากอะไรกันแน่ครับผม
คุณสมชายค่ะ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีบอกว่าไปตรวจพบว่าเป็นต่อมลูกหมากโต ใช้ยามาทานนะคะ คุณหมอก็ให้ยามาทาน
ครับ ครับ
แล้วก็ไปฉีดฮอร์โมนทุก สาม เดือนด้วย
ครับ
รักษาวิธีแบบนี้มา สี่ ปีแล้วค่ะนะคะ
ครับ
เอ่อคุณสมชายถามมาบอกว่าถ้ารักษาแบบเนี้ยนะก็คือใช้ยาด้วยแล้วก็ฉีดฮอร์โมนทุก สาม เดือนด้วยเนี่ยนะคะ ต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันจะเล็กลงไหม ข้อแรกก่อนนะฮะ
ครับ ครับ
ข้อที่สองถามต่อว่าการฉีดฮอร์โมนทุก สาม เดือนเนี่ยมันจะมีผลกับร่างกายหรือเปล่า
ครับ
และถ้ารักษาแบบแผนจีนจะรักษายังไง ของคุณสมชายค่ะ
ครับ คือถามว่าเล็กลงไหมนะฮะ
ค่ะ
เขาใช้ทั้งฮอร์โมนทั้ง เอ่อ ฉีดยาฉีดยาตอนนั้นก็ฮอร์โมนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่เมื่อกี้เราเราเล่าให้เราคุยกันแล้วนะฮะก็คือไปบล็อกเรื่องฮอร์โมนชาย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถ้าฮอร์โมนชายผลิตน้อยลงการใช้น้อยลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การผลิตน้ำก็จะน้อยลง
ค่ะ
พอถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะมีโอกาสครับ
ค่ะ
นะฮะทำให้มันเล็กลงนะเหี่ยวเหี่ยวลงมาหน่อยหนึ่งเพราะไม่ต้องใช้แล้ว
ค่ะ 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 มีโอกาสเหมือนกันอืมค่ะ
อ่ามีโอกาสนะฮะก็จะเหี่ยวลงนะครับ
ค่ะ
อพอเหี่ยวลงปุ๊บปัสสาวะก็ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ข้อที่สองถามว่ามีผลต่อร่างกายไหมนะฮะผลต่อร่างกายก็จะทำให้ฮอร์โมนเราน้อยลง
ค่ะ อืม
นะครับฮอร์โมนน้อยลงเนี่ยความรู้สึกทางเพศจะน้อยลง
อือฮึ
นะครับนี่คือข้อแรกข้อที่สอง
ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันอืม
ใช่นะข้อที่สองก็คือกล้ามเนื้อเราจะเหี่ยว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องคอยออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่ากล้ามเนื้อเราจะค่อยๆเหี่ยวลงนะฮะผิวจะสวยขึ้น
ค่ะ ค่ะ เออ เพราะว่าฮอร์โมนเพศชายเป็นมีหน้าที่ในการผลิตกล้ามเนื้อให้กับร่างกาย พอมันน้อยหรือมันหดไปเนี่ย
ใช่
มันก็เป็นธรรมดาที่จะทำให้กล้ามเนื้อมันมันเหี่ยวไปตามด้วยถูกไหมอาจารย์อืม
มันจะเหี่ยวไปทำกันถ้าเหี่ยวไปทำตามก็จะทำให้เราแรงเรารู้สึกแรงหมด
ค่ะ แรงน้อยลง
แรงน้อยลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามถามว่าแพทย์จีนทำยังไงนะแพทย์จีนก็คืออย่างที่ผมว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แพทย์จีนหนีไม่พ้นสองตัวนี้ก็คือเข็มฝังเข็มก็ได้ยาใช้ยาก็ได้
อืม
นะฮะ ลงไปปรึกษากับหมอฝังเข็มดูก่อน
อาจารย์ไม่แปลกใจคำถามของคุณสมชายตรงที่ว่าการใช้ยาเนี่ยอาจารย์มองว่ามันน่าจะเป็นยาในลักษณะของกลุ่มที่ไปบล็อกเกี่ยวกับเรื่องการการสร้างฮอร์โมน
ครับ
แต่ทำไมจะต้องมีการฉีดฮอร์โมนด้วยล่ะถ้าอย่างนั้น หรือบล็อกไม่ให้ร่างกายเพิ่มไม่ได้ร่างกายผลิต
คือการกินเนี่ย
แต่ฉีดลงไปเพื่อให้มันมันอยู่ด้วยตัวมันได้เหรอหรือยังไงฮะ
ครับ คือการกินฮอร์โมนเนี่ยมันจะมีข้อเสียเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ยาที่เราใช้กินเนี่ย
ค่ะ
เวลาเรากินลงไปมันต้องผ่านกระเพาะใช่ไหม
อ่า
มันต้องผ่านน้ำเลี้ยงน้ำน้ำย่อยใช่ไหมฮะเพราะน้ำย่อยตรงนี้มันจะทำให้
ใช่
ยาของเราเนี่ยถูก
ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
ใช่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 
อืมมันดูดดูดซึมไปส่วนต่างๆ พอมันจะไปในจุด
มันไม่ถูกทำร้ายไปบางส่วนเพราะว่ามันน้ำกรด
อ๋อถูกทำร้ายเลยนะอ๋อ
ใช่เป็นน้ำกรดใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าค่ะ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะมันก็ต้องใช้วิธี
ค่ะ
ก็คือใช้วิธีฉีดเอา
อืม
ถ้าฉีดเอาฉีดเข้าไป หลอดเลือดเลยตรง
มันก็สร้างฮอร์โมนก็อยู่ตรงนั้นเลย
อยู่ตรงนั้นเลยไม่ไปไหนเลย นะฉีดมันจะแรงกว่า
ก็ในเมื่อเราไม่อยากให้มีฮอร์โมนแล้วไปฉีดฮอร์โมนทำไมอ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ฮอร์โมนหญิงไง
อ๋อ เหรอ
ใช่
ฉีดฮอร์โมนหญิงไปเพื่อ
ไปไป balance กับไอ้บอลฮอร์โมนชายก็ได้
อ๋อเหรอคะอ่าโอเคโอเคพอพอจะนึกออกแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีของคุณสมชายตอบง่ายๆว่าเล็กลงไหมมีโอกาสเล็กลง
ครับ ครับ
นะคะ ฉีดฮอร์โมนจะมีผลข้างเคียงไหมไม่มีเว้นแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อความต้องการทางเพศอาจจะลดน้อยลงไป
ครับกล้ามเนื้อเหี่ยวลง
แต่ถ้าคุณลุงบอกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะเรื่องตรงนี้มันมันอ่ะคือคือถ้าบางท่านเนี่ย
ครับ
จะซีเรียสก็ก็เครียดหน่อยนะอาจารย์นะเรื่องอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเรามองว่าดีกว่ามีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากก็โอเคไม่มีอะไรนะคะและอาจารย์บอกว่าใช้การออกกำลังกายกล้ามเนื้อเพิ่มนะคะรักษาแบบแผนจีนก็ยาก็ได้หรือเข็มก็ได้ถูกไหมฮะอาจารย์อันนี้ของคุณสมชายนะฮะท่านต่อไปคุณเล็กค่ะ
ครับ ครับ
คุณเล็กเนี่ยบอกว่าลูกชายอายุสิบแปดปีปัสสาวะออกยากมากเลยวิธีการรักษาโดยการฝังเข็มหรือทานยาแพทย์จีนจะช่วยได้ไหมอาจารย์
ครับถ้าอายุสิบแปดปีคงไม่ใช่ตุ่มต่อมลูกหมากโตแน่นอน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เขาไม่ใช่ต่อมลูกหมากโตแน่นอนเพราะฉะนั้น <coughs> ก็ต้องดูว่า
ค่ะ ค่ะ
ปัญหามาเกิดตรงไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอกาสที่จะเกิดอยู่หลายสองสามส่วน
ค่ะ
นะครับหนึ่งก็คือนิ่วในถุงน้ำนิ่ว
อ่าฮะ
นะฮะ
ค่ะ
นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ
อ่าอาจจะเป็นไปได้
นะฮะถ้าเป็น ถ้าเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะก็จะมีปัญหาถูกไหม
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือทางเดินปัสสาวะอักเสบ
อืม มันก็ปัสสาวะยากเหมือนกันนะอืม
ใช่ไหมฮะปัสสาวะมันมันอักเสบมันก็บวม
ถูก
บวมมันก็บีบลงมาปิ๊บหนึ่งมันเลยนิดเดียว
ถูกมันก็ปัสสาวะยากอืม
ถูกไหมฮะก็อ่าก็ปัสสาวะอักเสบมันก็จะยากใช่ไหมติดเชื้อต่างๆถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางทางเดินปัสสาวะติดเชื้อ
อืม
นะฮะเป็น
นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ
เนื้อปัสสาวะนะฮะติดเชื้อตัวนี้ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคบางบางโรคด้วย
อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
กั้นปัสสาวะมากเกินไปก็จะทำให้ติดเชื้อได้เหมือนกัน
ก็เป็นเหมือนกัน ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าปัญหาพวกนี้ตัดทิ้งไปนะฮะก็แนะนำไปตรวจดูว่ากระเพาะไอ้ทางเดินปัสสาวะไอ้ตัวเอ่อต่อมลูกหมากมันโตขึ้นจริงไหม
อือฮึ อืมอือ
นะฮะค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ๆๆ ค่ะ
นะฮะอาจจะมีบางสาเหตุทำให้โตขึ้นมาได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
แต่ยังไงก็ตามควรจะไปหาหมอแผนปัจจุบันตรวจให้ละเอียดก่อน
ตัวให้ละเอียดนิดนึง
นะคะแล้วถ้าพอตรวจละเอียดแล้วจะใช้แผนจีนเข้าไปช่วยเสริมการรักษาก็ได้ถูกไหมคะอาจารย์
นะฮะ อันนั้นไม่ยากแล้วครับ ครับผม
นะ เป็นของคุณเล็กนะคะ ท่านต่อไปค่ะ คุณ คุณพัช พัชระเหรอฮะ ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะ อายุ เจ็ดสิบหก ปีค่ะ บอกว่ากลางวันเนี่ยปัสสาวะปกติ กลางคืนเนี่ยบ่อยหน่อยอาจารย์ บางคืนเนี่ย
ครับ
ห้าถึงหก ครั้งเลยนะคะ
ครับ
จะรักษาอย่างไรจะฝังเข็มหรือทานยาดีคะ ของแพทย์จีน
ถ้าหากว่ากลางวันปกติแล้วกลางคืนมีปัญหา
ค่ะ
นะครับแพทย์จีนเรามักจะมองว่าไตพร่องมากกว่านะฮะก็คือว่ายังคง
ค่ะ อืม
ทางนึงกระเพาะปัสสาวะ ผิดปกติก็จะมีส่วนนะครับแต่ว่า
ค่ะ
มักจะเกิดจาก มันมันไม่ค่อยจะเกิดจากตัวต่อมลูกหมากที่โตจนเกินไปถ้าเจ็ดสิบหกนี่โตแน่นอนเพราะว่าโตอาจจะไม่ต้องโตถึงขนาดนั้นนะฮะ
ต่อมลูกหมาก ค่ะ ค่ะ ไม่ได้โตถึงขนาดเป็น เป็นปัญหากับชีวิตอืม
เป็นปัญหากับชีวิต นะครับถ้าว่าเป็นโตขึ้นมามากๆมันกลางวันก็มีปัญหาด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็มักจะเกิดจากตัวกระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ
นะกระเพาะปัสสาวะกลางคืนเนี่ยเรานอนหลับเนี่ยมันต้อง
ค่ะ ค่ะ
มันต้องดื่มน้ำกลับไปใช้ใหม่
ค่ะ
นะฮะเพื่อให้น้ำมันน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเวลากลางคืนนี้เราดื่มน้ำกลับไปใช้เนี่ยเดินได้ไม่ดี
ค่ะ อะฮะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เอ่อเดี๋ยวเต็ม
อะฮะ
มันเต็มเรื่อย
อืมก็เกิดเข้าห้องน้ำบ่อย
นะฮะพอเต็มเรื่อยมันก็ต้องเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เกิดจากตรงนี้
ค่ะ
นะครับไอ้วิธีนี้เนี่ย
ค่ะ
ใช้ยาก็ได้นะฮะใช้ฝังเข็มก็ได้หรือใช้
ค่ะ ค่ะ
แปะกล้วย
อ๋อ แปะกล้วยคั่ว
นะฮะก็ได้
เจ็ดเม็ด
แปะกล้วยคั่วเจ็ดเม็ดนะครับ
อืมเอามาทานนะคะแปะกล้วยช่วยได้
หาง่ายๆนะฮะ
นะคะ
เอาแปะกล้วยไปคั่ว
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้วันละเจ็ดเม็ดนะฮะทำเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าวัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็จะให้
หรือถ้าอยากจะรู้ว่าแปะกล้วยคั่วยังไง ก็ลองโทรศัพท์มาถามหลังไมค์นะคะ เรามีเทปแปะกล้วยอาจารย์ <laughs> อาจารย์คุยเรื่องแปะกล้วยละเอียดมากๆเลยเห็นต้นเห็นอะไรทุกอย่างเลย
ครับ
ลองโทรศัพท์มาถามหลังไมค์ก็ได้นะคะ จะได้เอาเรื่องของแปะกล้วยไปศึกษานะคะ
ครับ
ท่านต่อไปค่ะ คุณ เดี๋ยวนะคะ คุณ คุณคำนึงจากนครศรีธรรมราชค่ะ อายุ หกสิบเจ็ด ปีค่ะ มีปัญหากระดูกทับเส้น ไปผ่าตัดที่เอวมาแล้ว ประมาณ ยี่สิบ วันหลังการผ่าตัด ก็มีอาการปัสสาวะไม่ออกเลย
ครับ
หมอจำเป็นต้องใช้วิธีสวนอาจารย์แต่ตอนนี้ปัสสาวะออกแต่ไม่มากนะคะ
ครับ ครับ
กินยาปัจจุบันมา สอง ปีแล้ว จะรักษาอย่างไรแผนจีนใช้ได้ไหมฝังเข็มได้หรือเปล่า กระดูกทับเส้นค่ะ
ถ้าปัสสาวะกระดูกทับเส้นแล้วก็
ค่ะ
ไปผ่าตัดนะครับการผ่าตัดเอ่อก็คือไป
ค่ะ ค่ะ
เอ่อผมไม่แน่ใจว่าตรงผ่าตัดผ่าตัดตรงเอ่อผ่าตัดแล้วเนี่ยมันมีผลต่อตัวเส้นประสาทขนาดไหน
อืม
ตัวลักษณะนี้นักมักจะเกิดจากการผ่าตัดที่มีผลต่อตัวเส้นประสาทนะฮะ
อืม
อาจจะไม่ถึงกับตัดขาดหรือว่าจะเป็นอะไรหรือว่ามีผ่าหลังผ่าตัดแล้วมีพังผืดขึ้นมาเกาะ
อือฮึ
นะฮะเกาะแล้วไปล้านตัวเส้นประสาทพอล้านตัวเส้นประสาทปั๊บเส้นประสาทมันทำงานได้ไม่ดี
อือฮึ อืม อือฮึ
นะอย่าลืมว่า หลอดเลือดเอ่อ เส้นประสาทเราทุกเส้นต้องต้องออกมาจากกระดูกสันหลัง
อืม
นะฮะแล้วตรงกระดูกสันหลังตรงนั้นก็จะมีออกไปแล้วไปควบคุมเรื่องการทำงานของกระเพาะปัสสาวะอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นี่ถ้าหากว่าเส้นประสาทตรงนี้ถูกกระทบ การบีบตัวของ
มันเซนซิทิฟ
บีบตัวของไอ้ไอ้กระเพาะปัสสาวะก็จะน้อยลง
กระเพาะปัสสาวะ อืม
นะฮะก็หรือว่ามันไม่ทำงานเลยนะฮะเพราะถ้าไม่ทำงานเลยมันปัสสาวะไม่ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะฮะตัวนี้น่าจะเกิดจากตัวเส้นประสาทนะครับ
ค่ะ น่าจะเป็นผลจากการผ่าตัด
ใช่น่าจะผล
เท่า เท่าเท่าที่มองข้อมูลแบบนี้แค่แค่นี้นะคะอาจารย์อืม
ครับ ครับแต่ว่า อาจจะเป็นผลที่มาจากตัว side effect ที่มาจากไอ้พวกอะไรพวก
ค่ะ
พังผืดหรืออะไรนะฮะคือบางเอิญคนหนึ่งเขาไม่ได้สร้างพังผืดเยอะขนาดนั้นแต่ว่าเราสร้างเยอะกว่าเขา
อืมค่ะ ถูก ถูกค่ะค่ะ
นะฮะ ก็เลยทำให้มีพังผืดไปเกาะหรือเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ข้อแรกข้อที่สองเป็นไปได้ไหมที่ว่าบางบางคนมันไม่เกี่ยวกับไอ้ตรง
ค่ะค่ะ ค่ะ การผ่าตัด
ผ่าตัดเลย
อืม
นะฮะแต่ว่าในช่วงระยะสั้นๆเนี่ยทำให้ไอ้ตัวกระเพาะปัสสาวะมันพิการไปบางช่วง
อืมอืม
นะฮะแล้วก็
ๆ
ทำงานได้ไม่ดี
อืม
นะฮะก็จะมีโอกาสเหมือนกันนะฮะ
แล้วทำยังไงดีคะของคุณคำนึง ไปหาหมอที่ผ่าหรือทำยังไงดีเอ่ย
เข้าใจว่าต้อง คงจะหามาแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้เขามีวิธีทางทางเดียวก็คือลองใช้ฝังเข็มดู
อืมลองดูนะคะลองใช้ดู
นะฮะ ลองดูแต่ผมไม่แน่ใจว่าผลออกมาขนาดไหน
เพราะเราไม่รู้ว่า
นะครับ
การปัสสาวะไม่ออกมันเกิดจากการผ่าตัดหรือเปล่านะ
ครับ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าจะลองใช้การฝังเข็มโดยการใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีนก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกัน
ถูกไหมฮะ
ครับผม
ไปจริงๆแล้วมีคำถามเยอะอาจารย์นะคะอ้อยอ้อยแล้วตัวอ้อยเองก็เกิดคำถามขึ้นมาเอางี้เอาเป็นคำถามกว้างๆอย่างนี้ก่อนน่าจะน่าจะตรงกับหลายๆคนนะคะเราต้องกลัวต่อมลูกหมากโตไหมอาจารย์
เราต้องกลัวต่อมลูกหมากโตไหมไม่ต้องกลัวนะครับคือในของผู้ชายเรานะฮะถ้าเป็นต่อมลูกหมากโตก็ดี
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแสดงว่าอายุเรายืน
แล้วมัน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 มีวิธีใช้โภชนะบำบัดหรืออะไรที่จะทำให้ต่อมลูกหมากมันมันอยู่ในระบบของมันมันไม่โตมากกว่าปกติได้ไหมล่ะ
คือจริงๆแล้วการใช้ชีวิตปกติมันก็จะมีผลต่อตัวนี้อยู่แล้วนะฮะโดยเฉพาะตัวการกินเบียร์นะฮะก็จะมีผลตัวนี้เยอะไป
ค่ะค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ละเลย
ครับ
อ่า
นะฮะคือไม่ถึงกับว่าขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพยายามให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะครับ นะฮะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเหล้าก็เป็นยา
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราใช้ให้เป็นแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือคือตัวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าจำเป็นไหมนะฮะไม่ถึงกับจำเป็นเพราะต้องกลัวมัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่เราต้องดูแลมัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คอยดูแลมันคอยเราต้องรู้ว่าสักวันหนึ่งเราต้องเป็น
อืม
เราต้องเตรียมใจตรงนี้
ค่ะ
สักวันหนึ่งเราต้องเป็นเราจะเป็นมากหรือจะเป็นน้อยต้องเป็นแต่เป็นยังไงเป็นอยู่ที่ตัวเราเอง
ค่ะ และเมื่อเริ่มเป็นแล้วจะได้ไงอาจารย์ถ้าเริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้ว
เริ่มโตแล้วก็ต้องรักษา
ต้องกินยาอย่างเดียวเลยเหรอ
ต้องอาจจะต้องไม่ใช่กินยานะฮะอาจจะต้องคุณอาจจะต้องใช้วิธี
อืม ค่ะ
ฝังเข็มก็ดีนะฮะ
ค่ะค่ะ
หรือว่าดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะอืมค่ะ
นะฮะออกกำลังกายมากขึ้นนะ
อ๋อค่ะ
ดูแลตัวเองมากขึ้น
และที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมทางเพศเนี่ยอันนั้นเราต้องบอกว่าคงต้องละเลิกไปหน่อยนึง
ครับผม ครับ
หรือว่าห่างๆหน่อยมันจะจะได้ช่วยได้เหมือนกัน
ครับคือทุกอย่างมีดีมีเสียนะฮะถ้าไม่มีเลยก็ไม่ดีนะฮะถ้ามีมากเลยก็ไม่ได้ครับ
ถูกไหมอาจารย์ ใช่ ค่ะ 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 ใช่ค่ะนะคะยังมีคำถามค้างของคุณสว่างกับพระมหาสมชายค่ะนะโดยเฉพาะเรื่องแปะกล้วยนะคะเดี๋ยวอ้อยขอเก็บสองคำถามนี้ไปตอบคราวหน้าก็แล้วกันนะคะเพราะว่าวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะเราจะกลับมาพบกับช่วงเวลาของรายการคลินิกไทยจีนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาโดยประมาณวันนี้อาจารย์ชรัตน์งามศรัทธาหรือคุณหมอปิงนะคะอ้อยคเนพรพิทักษ์พงษ์และทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ